ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมอลำเดชะน้อยพามาชมสวนบักนาว ของหมอลำเดชะน้อยเนาะ พี่น้องว่าบักนาวหมอลำเดชะน้อยหน่วยงามบ่ นี่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยว่าบักนาวปีนี้มันคือดกแฮงแท้ บักนาวปีนี้ดกแฮงเด้พี่น้อง หน่วยยังกับเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย เป็นปุ่มเป็นโงนเลยหน่วยบักนาว บักนาวงามแฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าบักนาวนี่น้ำหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ บักนาวนี่น้ำหลายคัก มาชมสวนหมอลำเดชะน้อย ชมสวนบักนาว หมอลำเดชะน้อยก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ แต่ว่ามาเบิ่งแล้วป๊าด บักนาวมันคือซ่างดกแท้ ว่าเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด มันหลายๆเนาะพี่น้อง บักนาวมันดก ดกคักอีหลีพี่น้องครับ พู้นครับ ดกอีหลี เอา คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำบักนาวดกๆ บ้านหมอลำเดชะน้อยนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าถืกอกถืกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำเดชะน้อย พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พี่น้องครับ